ยงปรบมือดังๆน้องแบงค์สอนราม น้องแบงค์สอนรามหมายเลข9ขอเราได้สำหรับญาติพี่น้อง พร้อมด้วยสอนยากสอนเย็นโอ้โหขอบคุณนะ ชื่อเวทีเยอะแยะเลยชื่อไปที่เพราะกับเขา ให้หิงสกะกุมารโตไว ในวัย 61 ปี 86 คนข้างๆอ๋อคนข้างๆเพื่อนกับจะคล้ายๆกัน
หิงสกะเป็น จุดเกิด ของต้นกำเนิดเรื่องนี้ ชั่วทีแม่ มันตนี พ่อคือสักขีต้นขั้ว ลูกรักพ่อ ก็ไม่ผิด พ่อปุโร หิต สอนให้ พ่อเคยบอก อธิบาย ว่าทองอย่ากลายเป็นตะกั่ว ใช้ขันติไว้ให้เตือนตน ถึงความอดทนเรื่องทาง หนักก็เอา เบาไม่ได้ ถ้าเกลียดชัง ความชั่ว เรื่องเบียดเบียนใคร ใช้ราคะ อหิงสกะเกรงกลัว
นี่คืออหิงสกะ บทบาทการแสดงจากสอนรามหมายเลข9
ไม่เกี่ยวกัน
เอามาเล่าบ้างดิ
เปิดไมค์ให้แสดงให้ดังทุกตัวแล้วลูกนะ
ไม่ยังไม่ครบเลย
คนจะดังที่
เหรอ
หมดทุกคนแล้ว
เปิดให้ดังทุกตัวเปิด
เปิดไมค์ทุกตัวนะครับ
ทำไม
ให้เขาเปิดไมค์ให้ครับ
ผมหยิบตัวไหนก็ดังตัวนั้นแหละ
แน่แกเป็นอย่างนี้แหละ
เพราะผมคนจังไร
เอ๊ะ
คุณรู้ไหมว่าติดใคร น่าคุณจะติดพระ
คนบ้าอะไรเสกของใส่ตัวเอง เสียงไม่ดีแล้วไงเนี่ย
ยัง ไอ้หิงเอ้ย ไอ้หิงตะกะ
สกะ
อะไรอะ
ไอหิงสกะ
ตะกะเหรอ
ตะกะนะแกแล้ว
อ๋อนึกว่าพระ ไอ้หิงเอ้ย ไอ้หิงตะกะ ฟังหน่อยนะ ทางนี้
เสียงดีจริง
ไอ้เรื่องความรัก นะมันต้องมี
เอาของให้หลงไม่ตายแล้ว
ไม่ใช่ จะที ทางชั่ว
เป็นไง
ไอ้เรื่องความรักนะมันหลากหลายเกิดมาเป็นผู้ชายต้องชัวร์
ไปละ ว่าแล้วโถ่เอ้ยดีนะเราพักพรยนตายซะก่อน ไม่งั้นแล้วก็เหงาแน่ เจอพรพยนต์ร้องอย่างนี้นะ โอ้ร้องธรรมะธรรมโมเลย
ไม่ต้องห่วงหลวงพี่
อืม
พอดวงแก้วเขาบอกลุงโยนมาเล่นคู่กับสอนรามหน่อยตื่นต้องก็ตี 5
โอ้ยแกกระตือรือร้นขนาดนั้นเชียวเหรอ
กลัวมาไม่ทันเพราะรูปร่างมันใกล้เคียงกันอยู่
โอ้โหแล้วก็ตัดขนาด
มาเล่น ทำตัวไม่ถูกเลย
ทำตัวไม่ถูกเลยใช่ไหมลูก
ดูแก่ขึ้นเยอะเลย
บอก
ถ้าดูตาก็มีฟันน้ำนมยังไม่ขึ้นเลย
โอ้โห เรามีเพื่อนรุ่นนี้ดีใจเลย
มันสบายใจใช่ไหม
เป็นยังไง
มันสบายใจ ไหนๆก็มาเล่นกับดวงแก้วแล้วปลื้มใจ
ปลื้มใจเรื่องอะไร
เล่นกับลูก
เออ
เล่นกับแม่สบายใจ
เออ
เพราะผมต้องมาทุกปีเนี่ยถ้าดวงแก้วมาพอประโยชน์ต้องมา
เพราะอะไรเพราะอะไร
ทำไม
อ้าวไม่รู้ไงว่าผมเป็นพ่อสอนราม
เอาละ อีกคนนึงแล้วเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่น
เอาเลย
ครับ
ชีวิตค่ะ
เป็นยังไงไอ้หิงตะกะ
ก็ทุกวันนี้เป็นลูกของแม่มันตนีกับท่านพ่อปุโรหิตอหิงสกะก็มีคนรักชื่อว่าจันที เห็นท่านพ่อกับท่านแม่นะคุยกันก็เลยต้องพาอหิงสกะไปเรียนที่สำนักตักกศิลาก็อยู่ไกลจากที่นี่ในใจตอนนี้เนี่ยไม่อยากไปไหนเลย
ว่า ไอ้หิงตะกะเอ้ยไอ้เรื่องการเรียนเนี่ยมันต้องมีอยู่บ้างไอ้เรื่องความรักมันกับการเรียนเนี่ยมันต้องแยกแยะกัน รักไปอย่างเรียนไปอย่างเพราะอยากก้าวหน้าเราก็ต้องเรียน ไอ้เรื่องเรามีความสุขมีความสดใสแล้วก็มีความรักได้พ่อแม่ไอ้สักกะนะเขาคงไม่ว่าแฟนชื่ออะไรนะ
ชื่อจันที
ของฉันก็เหมือนกัน
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อจันวันละหลายที
โอ้ยชื่อยาว
จันโอจันโอ
รุ่นนี้หลายที
วันนี้เนี่ย ดูเหมือนว่าท่านพ่อ
แหมเครียดกับพระสององค์เนี่ยสอนราม
เครียดเรื่องอะไรเหรอพี่
ก็เห็นไหมมันตอนเมื่อกี้เนี่ยเห็นออกแขกกันจังเล่นกันจัง บอกปีหน้าบอกหลวงพ่อเลยนะ
ว่าอะไรพี่
ไม่ต้องหาดวงแก้วมาเทศเราให้พระเขาเล่นกันเอง
ไม่ได้
เนาะ
เออ
จะไปไหนจะไปหาพ่อหาแม่ก่อนหรือว่าจะไปหาจันที
พ่อ จริงๆแล้วในใจเนี่ยก็อยากจะไปหาจันทีเขาก่อนแต่ก็ถ้าเกิดว่าท่านพ่อท่านแม่เขารู้เขาก็จะตำหนิเอาได้
ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะไปเรียนที่อื่นน่ะเราก็ควรจะไปบอกจันทีก็ซะก่อนว่าจะไปเรียนแล้วเวลาไปเรียนเนี่ยเราจะได้มีสมาธิเข้าใจไหมเพราะจันทีก็รู้แล้วเธอไปหาจันทีเดี๋ยวพี่ไปหาจันโอ
จริงๆอยากให้ท่านพ่อท่านแม่รู้นะ
โอเคแยกกัน จ้าไม่ต้องห่วง
โอเคด้วย
ตกลง
โอ้แล้วพี่แกเป็นวัยรุ่นเลยนะโอเค
เพื่อนเขาได้ เลยต้องไป ทั้งที่ไม่ อยากมอง พ่อแม่จะหา ว่าบกพร่อง ฟังเพื่อนนั้นร้อง บอกสั่ง เกิดมาตั้งนาน จนวันนี้แอบไป ปล่อยผี
เอา
บ้างฉัน ไปกันที